ไปทางนึงถ้าไปอย่าง
มันเป็นสไตล์
มันเป็นสไตล์
นี้มันก็มองอะไรอ่ะ
เออ
แต่ชี้ไปทางนี้เรามองไปทางนี้
เออ
เป็นสไตล์ใช่ไหมพี่
ใช่
ชี้ไปทางอ่ะ
เออ
อ่าชี้ไปทางหันไปทางไม่รู้
ไม่รู้มองอะไร
สุดเลย
ไปปั่นทีก็ได้รูปไปที
อืม ฝนเยอะขึ้น อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยถ่าย